วันนี้เราจะมาแกงหน่อไม้ใส่หัวปลาแซลมอนกันจ้า นี่ค่ะ เตรียมของไว้แล้ว โหระพาไว้ใส่ปิดท้าย แล้วก็ใบมะกรูด ใส่กะทิแล้วก็พริกแกงลงไปค่ะ คนให้พริกแกงแตกก่อนนะคะ อืม กับข้าวเตาถ่าน
ใส่รสดีใส่แค่สามอย่าง
เติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่งนะคะ ไม่ให้แห้งเกินไป ใส่หน่อไม้ลงไปเลยจ้า นี่ค่ะ
ใส่หน่อไม้แล้วก็โคเลโคเล แล้วมึงก็
ค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันจ้า นี่ค่ะ รอเดือดสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมกะทิลงไปเพิ่มค่ะ
ใส่ไปเลย
มาเติมกะทิเพิ่มค่ะ ใส่ลงไปเลย วันนี้ใช้กะทิกล่องเหมือนเดิมค่ะ เติมลงไปให้พอเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หัวปลาลงไปเนาะ ใส่ลงไปเลยให้หมด เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวรอเดือดนะคะ เดี๋ยวเราใส่ปลาลงไป
มึงใส่
ในถ้วยนี้จะมีผงชูรส รสดี น้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราคนนะคะ คนค่ะ ปรุงให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่หัวปลาลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่หัวปลาแซลมอนกันแล้วนะคะ ใส่หัวปลาลงไปเลยนะคะ บึ๊บ ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องคนนะคะ แค่กดๆลงไปให้จมๆก็พอค่ะ เดี๋ยวรอหัวปลาสุกนะคะ ปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะใส่ใบมะกรูดกับพริกสดนะคะ นี่ หอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ใบมะกรูดแล้วก็พริกสดที่เราซอยไว้นะคะ เทลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วปิดฝาทิ้งไว้ก่อนนะคะ รอหัวปลาสุกจ้า ว้าว สุกแล้วค่ะ ใส่ใบโหระพาตบท้ายนะคะ บึบ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยกินข้าวกันค่ะ มาค่ะ แกงหน่อไม้ใส่หัวปลาแซลมอนนะคะ กินข้าวกันค่ะ
นี่พอ